เอาละครับ เมื่อคืนบอกแล้วอย่าไปเที่ยวอย่าไปเที่ยววันนี้มีงานจุดอะไรมึงก็ไม่รู้ลูกทางนี่ของจริงของจริงเขาเรียกว่าเวทอะไรลูกไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าสุ่มเขาให้เข้าสุ่มมันไม่เข้า โอ้ รับอาเสมอ โอ้โห ไอ้อีเมียสาธุกายกรรมวจีกรรมหนึ่ง สีแดงสิทธิ์ผมมาโชคสระบุรีหนึ่งสีเหลือง โอ้โหลุงที่เฉียดไปนั่นอันนี้ก็เป็น อย่างนี้ได้ไหมสองแต้มอ่ะ เข้าจะแซงหรือไม่แซงจะ รักษาหน้านี่วันนี้ใบภาวนาบัตรให้กันไม่ไหวเลยผู้มาช่วย ผู้ที่ แล้วดูไอ้คนไฟอย่างนี้เต้า มาหาไปมองทีมติดของผมมาโชค ใกล้แล้วใกล้แล้วคุณพิทักษ์ ไปดูสับเปลือไหมอ่ะ
ครับผมนายวันนี้แก้วพวงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่วันนี้ได้มาเป็นประธาน ในงานแข่งขันตะไลลอดสุ่ม ของวัดกระพังอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ครับเพื่ออนุรักษ์ประเพณีของชาวมอญเก่าครับ
ครับผมวันนี้เห็นว่า มีการมอบถ้วยกับรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
ครับมอบถ้วยรางวัลครับรางวัลที่1ที่2ที่3รางวัลที่1พร้อมเงินรางวัล 10,000 บาทรางวัลที่2พร้อมเงินรางวัล 7,000 บาทและรางวัลที่3พร้อมเงินรางวัล 4,000 บาทครับ
อ๋อครับผม ที่ผ่านมาก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรียบร้อยดีนะครับ
ไม่มีครับ
โอเคสุดท้ายนี้ฝาก ขอบคุณผู้ที่มาร่วมกิจกรรมหน่อยครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมกิจกรรมในงานแข่งขันตะไลลอดสุ่มวันนี้ครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ